สวัสดีครับพ่อครับสร้างอุดครับผม เมื่อนี้ก็มีเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นไปแล้วครับ เครื่องเก่านี่เราวนมา แล้วมันคือแตกกูมันเฮ็ดอีหยังมันบ่ครับ อ่ะเพิ่นว่ามันบ่ติดอะไรครับ เพิ่นเอามาให้เบิ่งใหม่รอบสองรอบสามรอบแล้วมันบ่ติด นี่แหละครับสร้างอุดก็บ่ได้เก่งเลยครับเด้อเพียงแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันติด แล้วก็เลยยังสิล่ะครับ เป็นที่มาเพิ่นเขาเจ้าเอามาให้ซ่อมนะครับ ดึงก็บ่ติดเนาะ เราสิเปิดเบิ่งนะครับ อันนี้อันนี้ก็เปิดแล้วเนาะแยกน้ำมันนะครับ แรกปิดโชคก่อนครับ อันนี้คือปิดนะครับเด้อสูดขึ้นนี่ครับผม สูดขึ้นเนาะหลายคนก็ว่าเอาสูดขึ้นนี่มันหมายถึงอย่างนะครับเฮ็ดตามเขาเจ้าบอกนะครับ อันนี้บุ ว่าก็บ่รู้หรอกเขาเจ้าบอกว่า ก่อนสตาร์ทให้ชี้ขึ้นนะครับ มันจะเป็นปิด นะครับนี่ลูกศรเขาก็มีบอก แต่คำว่าเปิดปิดนี่มันบ่มีบอกหรอกครับ ผมมาตักผมมาเห็นหลายคนว่านี่คือนี่คือปิดนะครับ อันนี้คือเปิดผมก็เว้าตามเพิ่นไปนะผิดถูกยังไงนะครับก็ เพิ่นเอาให้นี่ขึ้นนะครับ เครื่องบ่ได้สตาร์ทโดนให้เอาขึ้นเพื่ออย่างเพิ่นว่า เพื่อมันจะได้ล่อน้ำมันนะครับล่อน้ำมันเพื่อให้มันดูดขึ้นนะครับ อ่ะก็เฮ็ดตามเพิ่นละเพราะมันขึ้นได้เพิ่นก็ว่า ให้เอาตัวนี้ลงแล้วครับ มันก็จะติดนะเดี๋ยวผมจะ ลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ลองเบิ่งน้ำกันครับว่ามันเพิ่งมาเลยนะครับนี่ ดึง ดึงจากรอบ เอ้า คือติดเหรอวะเอ้า เพิ่นคือว่าบ่ติด มาหอดผมคือติดเอาแยกไหมเพราะมันติดแล้วผมเอาตัวนี้ลงละ เออ เนี่ยบ่ติดครับ บ่ติดครับ บ่ติด อาการนี้มัน อืม มันก็เป็นได้หลายสาเหตุนะพี่น้องมันแบบเครื่องเก่า ค่าบูก็เป็นไปได้นะครับ ว่าวก็เป็นไปได้นะครับ อ่าถ้าเว้าเรียงว่าว มันก็ต้องมาเช็คว่าวผมก็เพิ่งเช็คไอ้เพื่อนไปว่าง สองเดือนที่แล้วนี่มั้งนะครับ ก็เพิ่งเช็คไปเนาะ เอ๊ะหรือว่าน้ำมันลงบ่พอครับผม เดี๋ยวผมลองปรับปรับอันนี้ผม ก็จะปรับเร่งเร่งน้ำมันขึ้นจักหน่อยครับ อ่ามันก็จะมีตรงนี้เนาะลองเร่งนี่ครับ เป็น เป็นนี่ละปรับ ปรับเข้าไปยังไงฮะเทียมมันเบาครับ ปรับเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็ ตัวนี้ก็เปิดไว้ปกติแล้วเนาะ แยกน้ำมันอีกรอบครับลองดึงเบิ่งเนาะ บ่ติดพี่น้อง จ้ะ ก็อีกใส่อีกสูตรหนึ่งครับเดี๋ยวผมสิลองกำคันเร่งซอย สตาร์ทไปน้ำแล้วก็กำกำเข้าไปน้ำจักหน่อยหนึงว่ามันติดบ่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเครื่องเก่าบางครั้งมันก็ต้องได้ เปิดเปิดเพื่ออากาศนะครับ เอาสิก็ได้ หาเทียมไม่อย่างไปตันเนาะ อ่ะผมลองเปิดนะบ่ใส่ตัวนี้บ้างเนาะอ่ะ แล้วก็บ่ทันเร่งเปิดซื่อๆนะครับ ว่ามันติดง่ายบ่ถ้าติดง่ายแสดงว่า ตัวนี้ล่ะมันจะตันมันจะสกปรกจังซี่นะอ่ะ อืม เอาลองกำซอยมา ต้องได้กำคันเร่งซอยแล้วครับปล่อยแล้วก็ดับปล่อยแล้วก็ดับ อาการนี้น่าจะ อ่าค่าบูกับมีส่วนครับการตั้ง ตั้งให้มันเร่งนี่ก็มีส่วนนะครับ แล้วผมก็ตั้งเข้าไปอีกจักหน่อยหมุนเข้าไปอีกก่อน เพราะว่า มันเร่งติดอยู่นี่ก็ เดี๋ยวเขาจะมาตั้งน้ำมันเนาะตั้งให้มันติดก่อนครับ แสดงว่าอันนี้บ่มีบ่มีผลหรอกครับแสดงว่า อันนี้ก็ยังใช้ได้ผมก็ติดติดไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวผมถึงลงสนนะครับบางครั้ง เครื่องตัดหญ้านะครับเฮ็ดติดได้กับพ่อครับไปยุ่งกับมันหลายอย่างนี่ก็ เป็นหลายเรื่องไปนาครับผม เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ อันเครื่องน้อยๆนะครับปัญหาหลายนะครับจุกจิกนะครับเว้าซื่อนะครับสร้างเก่งๆกับ ไปบ่เป็นหลายคนนะครับบ่เก่งกับเป็นบ่ไปหลายคนคือกันคือผมบ่เก่งนี่ก็ไปบ่เป็นทางเทีย แต่ว่าคันเครื่องรถใหญ่ประเทศได้อยู่บัดเครื่องน้อยๆหลายคนบัดไปบ่เป็นก็มีเด้ เอาลองไหมเนาะ ผมหมุนเขาแล้วเอา เนี่ย เหมือนบ่พอนะครับเอาหมุนเข้าไปอีกจักหน่อย ถ้ามันติดได้ยังไงจังค่อยปรับจูนมันเนาะ เอา เขาหมุนเขาเพื่อ มันกับมีค่ากับกันเขากำคันเร่งแหละครับเพราะว่าเขากำคันเร่งนี่ก็ เนี่ยอันนี้ก็โยกขึ้นกันนะครับถ้าเขาหมุนตั้ง มันก็มีค่าคือกันแหละครับผมอ่ะลองเมืองใหม่ครับผม นี่ บ่ติดครับผม หมุนเข้าไปจนมันติดพุ่นละ เออ มันเกิดจากสาเหตุยังครับผมเอาหมุนไป หมุนไปได้หลาย อ่ะ ลองเบิ่งใหม่อีกครับ อืม ติดอยู่ ติดอยู่กับสิดับ เอ๊ะเป็นยังไง มันติดจะดับว้าววะ ปั๊มเข้าไปอีกกันครับ ถ้าว้าวกับบ่แมนเนี่ยมันก็ติดอยู่ไหม ทำไมนะครับเนาะ หรือว่ามีน้ำมันบ่ล่ะ โอ้มีอยู่ น้ำมันก็ขึ้นดีอยู่ครับ อ่ะ อืม บ่ติดเลยพี่น้องเอาเอาไหม อ่า แล้วเพิ่มเติมผมเตียน ค่ายน้ำมันออกจากนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี่น้ำมันคิดว่ามันอาจจะลงบ่พอนะ จะมีตุ่มหน่อยๆนะครับ อาจจะหมุนหมุนเพิ่มนะครับหมุนเพิ่มคือหมุนไข่ออกนะครับ หมุนออกนะตอนนี้มันอยู่ประมาณนี้เนาะ ผมก็ได้จำไว้นะครับ หมุนไปอีกไข่ออกประมาณสักนิดนึงโอ้หลายปวดบ่เอา ทำนี่นะครับ เอา ลองเบิ่งไหมครับมันจะเป็นแบบใดเพิ่มน้ำมัน อืม อืม เอาเพิ่มไปอีกจักหน่อยครับ เมื่อกี้มัน อาจจะน้อยไปหรือลายไปมันอยู่มาเนี่ยเอาเพิ่มมาอีกครับ สังเกตนะครับ ตะกี้มันอยู่ทางนี้ผมเพิ่มมาซ้ำทีแล้ว อืม อืม เอา ลองกำมันนี่มันได้ติดบ่ อืมมันกำเร่งมันติดบ่
เป็นสัตว์
บ่ได้บ่ได้น่าจะไปเมื่อเราละลูกแวนก็ได้
อะไรไปกระสังมันเพราะมันนั่น
ต้องยันต้องคั้นอันนี้เข้าไปหลายๆไหม เมื่อกี้นี่ถ้าคั้นแบบบ่มันตัวนี้มันตั้งรอบเดินเบาได้เลย
หึ ได้ปะ
ได้เนาะต้องคั้นเข้าไปหลายเตือเพื่อ กันมันดับไหม เพราะว่ามันต้องได้กำคันเร่งซอย เด้ออันนี้บ่กำเด้อ
เออ เป็นอย่างนี้สิ มันต้องขังเข้าไปอีก
คั้นเข้าไปแล้วเขาไปตั้งน้ำมันที่หลังคั้นให้มันติดก่อน
โอ้แล้วก็ไปตั้งน้ำมันอีก
เออตั้งน้ำมันนะเพราะว่ามันเกลี่ยค่ายน้ำมันเข้าไปแล้วอ๋อ หลายเติบเลยนี่มันเปิดหลายเลยเด้นี่
อะไร
เปิดไออากาศ เปิดน้ำมัน นี่
เดี๋ยวดังว่ามันลง
แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เบาว่าได้เลยพี่น้อง เมื่อกี้ได้ลดน้ำมันลงนะครับ ถ้ามันติดเราได้ลดน้ำมันลง ว่ามั่นใจครับ อาการนี้ก็เป็นได้หลายสาเหตุครับ หนึ่งเสื้อลูก ดังว่ามันนี่ยังอรรถครับลูกแหวนกับมีส่วนไหลครับผม อันนี้ก็เบาเบาหลายกับบ่ดีครับเมื่อกี้นี่ดับเลยเนาะ เออ อืม จะเปล่งไปนะครับเดี๋ยวเอาไหม ได้เปิดครับ เครื่องมันก็เก่าแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้ จากสาเหตุผมมาวิเคราะห์เลยครับ หนึ่งตัดปัญหาเรื่องว่าวอะไรแล้วว่าวบ่หยัน ว่าวบ่หยันนะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีปัญหา ยึดช่วงส่วนของค่าบูนะครับผม เพราะว่าผมได้ปรับ จากที่คิดว่ามัน น้ำมันมันลงหน่อยนะครับผมก็ปรับขึ้นแล้วปรับขึ้นแล้วบ่ติดนะครับมันต้องได้ปรับลงนะครับ อ่าคือ ส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศเนี่ยครับ มันอาจจะได้ล้างค่าบูนะครับตัวนี้ ต้องได้ล้างแหละเพราะว่ามันอาจจะมีเศษมี หยังเข้าไปเนี่ยเขาก็บอกบ่ถึงนะพี่น้องเนาะ แต่คลิปล้างค่าบูก็ หาเบิ้งตามเน็ตได้เลยครับพี่น้องอันนี้ผมสันนิษฐานแล้วแก้ปัญหาแล้วคิดว่า น่าจะเกี่ยวกับคาบูต้องได้ล้างเนาะ ตอนนี้พี่น้องปัญหาว่ามีอย่างหรอกครับถ้ามันติดยังสิ ติด ปั๊บเร่งต้องเร่งอันนี้ซอยเนี่ยอาการขึ้นน้ำมันมันลงบ่ทันลงบ่พอมันขึ้นบ่ทันได้กะ ล้างคาบูนะครับ ส่วนว่าวถ้าปัญหาบ่หยันไปนะครับเอาเป็นแนวทางครับผม ในการตรวจ เช็คปัญหาของเครื่องตัดหญ้า เค เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ฟันธงไปที่ค่าบูแล้วครับเอ้มันคือได้สองเดือนที่เพิ่งเฮ็ดไปสองเดือนเนี่ยมันก็จะได้ กลับมาล้างกลับมาแก้ปัญหาไว้เลยพี่น้องก็งงอยู่นะพี่น้องเนาะ เอาพอกันไหมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เปิดนะ